กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ iChannel ประจำวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคม 2559 นะครับ วันนี้ผมยังนั่งอยู่ในวัดเดิมนะครับ ซึ่งผนังของวัดเนี่ยมีเกี่ยวกับพุทธประวัติ มีเกี่ยวกับสวรรค์ชั้นต่างๆ มีเกี่ยวกับนรกนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันเพื่อเป็นพยานว่านรกมีจริง สวรรค์มีจริงนะครับ เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนรกตอนที่2นะครับ ก็จะขอเชิญชวนพี่น้องชาวพุทธทุกคนไปสะสมบุญกันในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ มีการถวายเทียนพรรษา มีการถวายสิ่งต่างๆให้กับคณะสงฆ์เพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เพราะช่วงจำพรรษาพระสงฆ์จะต้องอยู่ที่วัดนะครับ จะไม่ออกจาริกแสวงบุญ จะเป็นการรบกวนชาวไร่ชาวนาเหมือนในสมัยพุทธกาลนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องชาวพุทธได้มาสะสมบุญกันเยอะๆในช่วงเทศกาลเข้าพรรษากันนะครับ พูดถึงเรื่องนรกซึ่งผมได้พูดไปในคลิปที่ผ่านมาว่านรกมีจริง สวรรค์มีจริง ไม่ได้เป็นแค่สวรรค์ในอกนรกในใจ อย่างที่ชาวพุทธจำนวนมากกำลังประมาทกำลังย่ามใจกำลังใช้ชีวิตกันอย่างโอหังทรนงโดยประมาทในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ วันนี้ผมมีพยานยืนยันไปในเรื่องของอนาคต และเรื่องที่เป็นปัจจุบันนะครับ จะไม่ยกตัวอย่างทศชาติชาดก เช่นพระเตมียกุมารนะครับ จะพูดถึงเรื่องอนาคตว่าด้วยเรื่องของยุคพระศรีอานนะครับ ชาวพุทธทุกคนรู้ดีว่ายุคหน้าจะเป็นยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือยุคพระศรีอานนะครับ หรือชื่อจริงว่าพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ท่านอยู่ที่ไหนครับ พระศรีอริยเมตไตร ท่านอยู่ที่ไหนครับ ชาวพุทธทุกคนรู้ดี ชาวพุทธที่ปฏิบัติธรรมจะรู้ดีว่าขณะนี้พระศรีอริยเมตไตรท่านอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิตนะครับ ถ้ามีสวรรค์ชั้นดุสิตอยู่จริง ก็แสดงว่าต้องมีนรกใช่ไหมครับ เพราะถ้ามีสวรรค์ต้องมีนรกตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำไมเราถึงเลือกเชื่อว่ามีสวรรค์แต่เราไม่เชื่อว่ามีนรกล่ะครับ มันจะเป็นไปได้ยังไง เพราะฉะนั้นเมื่อมีสวรรค์ก็ต้องมีนรก พระศรีอริยเมตไตรท่านจะลงมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่5ของภัทรกัปนี้นะครับ จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อสวรรค์มีนรกมี นี่คือพยานยืนยันพยานอย่าง ต่อไปก็คือรายการตีสิบของคุณวิทยวัฒน์นะครับ แห่งช่อง3ซึ่งขอขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คุณวิทยวัฒน์ได้นำเสนอเรื่องราวของคนซึ่ง กลับชาติมาเกิดตายแล้วมาเกิดใหม่หรือตายไปแล้วฟื้นขึ้นมามาเล่าให้ผู้ชมได้ฟังอยู่เป็นระยะระยะนะครับมีการกลับชาติมาเกิดเด็ก4 ขวบจำได้ว่าภรรยาเก่าชื่ออะไรมีลูกอยู่ที่ไหนมีบ้านอยู่ตรงไหนจำเรื่องราวในอดีตได้และนำมาเล่าเป็นเรื่องเป็นราวและถูกต้องจนเป็นที่ตะลึงของผู้ชมมาเป็นจำนวนมากนะครับหรือบางคนตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาก็มาเล่าว่าได้ไปเที่ยวนรกยังไงไปเจอสวรรค์ยังไงไปเจอหมู่ญาติที่ตายไปแล้วยังไงก็นำมาเล่าให้ผู้ชมได้ฟังอยู่เป็นระยะระยะนี่คือพยานซึ่งเราเห็นชัดเจน ของเมืองนอกก็มีนะครับมหาลัยชื่อดังของฝรั่งนะครับผมไม่แน่ใจว่าฮาร์วาร์ดหรือออกฟอร์ดนะครับได้นำเสนอเรื่องราวของการทดลองวิจัยนะครับว่าคนเราตายแล้วไม่สูญมีภพภูมิรองรับมีเด็กฝรั่งกลับชาติมาเกิดเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับทำวิจัยออกมาเป็นเอกสารซึ่ง เป็นทางวิชาการเป็นที่เชื่อถือเป็นที่น่าเลื่อมใสเด็กเหล่านั้นจำได้ว่าพ่อแม่ในอดีตชาติเป็นใครชื่ออะไรอยู่ที่ไหนมีเพื่อนชื่ออะไรพี่น้องชื่ออะไร ตัวเขาเองมีเรื่องราวยังไงและญาติพี่น้องหรือพ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังยืนยันได้สิ่งเหล่านี้เป็นวิทยาศาสตร์และฝรั่งมังค่าตอนนี้จำนวนมากเริ่มหันมานับถือศาสนาพุทธเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สามารถตอบโจทย์ทุกคำถามได้มีเหตุมีผลและอธิบายเรื่องจริงของชีวิตได้จนนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังก้องโลกคือไอน์สไตน์นะครับ ยืนยันว่าถ้ามีศาสนาใดที่สามารถตอบโจทย์ได้ ตอบความจริงของชีวิตได้ทั้งของโลกและจักรวาลเนี่ยมีแค่ศาสนาเดียวเท่านั้นคือศาสนาพุทธนะครับแต่คนไทยเป็นคนพุทธแท้ๆนะครับกลับประมาทกลับไม่ให้ความเคารพในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดันไปคิดว่าสวรรค์ในอกนรกในใจทั้งที่ว่าคนไทยเนี่ยคุ้นเคยกับสิ่งซึ่ง ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อ พระต่างๆพระอริยสงฆ์พระพุทธเจ้าแม้กระทั่งพ่อแม่ของตัวเองปู่ย่าตายายก็พร่ำสอนนะครับและคุ้นเคยกับการไปวัดไปวาในผนังวัดก็จะมี พุทธประวัติการตรัสรู้การเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปโปรดพุทธมารดาแล้วก็พญานาคออกมาพ่นบ้องไฟเป็นบ้องไฟพญานาคในวันออกพรรษาเราคุ้นเคยกับคำว่ายมบาลเราคุ้นเคยกับคำว่ากระทะทองแดงเราคุ้นเคยกับคำว่าพญานาคเราคุ้นเคยกับคำว่าต้นงิ้วคุ้นเคยกับคำว่าอีกาปากเหล็ก ยักษ์วัดแจ้งยักษ์พญาครุฑเราคุ้นเคยกับสิ่งต่างๆมีผีต่างๆนะครับมีผีนางตะเคียนมีผีนางตานี พูดผีปีศาจนะครับมีแม่นาคพระโขนงมีหมอผีมาทำพิธีนอกจากนั้นก็ยังมีพวกเปรตนะครับ ที่บอกว่า ปากเท่ารูเข็มมาร้องวีดวีดขอส่วนบุญเราคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้แต่ทำไมเราถึงละเลยเราถึงลืมเลือนกันไปล่ะครับเราคุ้นเคยกับ เข้าผีเข้าทรงนะครับกุมารทองไปขอหวยเราคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ปนเปกันทั้งศาสนาพุทธศาสนาฮินดู ศาสนาพราหมณ์ปนเปกันไปในศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ผมไม่แน่ใจก็มีพระอิศวรพระนารายณ์เรามีรามายณะ พระรามพระลักษณ์เรามีทศกัณฐ์นะครับเรามี ลิงที่เก่งๆชื่ออะไรนะครับผมจำไม่ได้ด่วนๆเนี่ยเราคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างดีแต่ทำไมเราถึงลืมเลือนสิ่งเหล่านี้เมื่อเวลาผ่านไปแล้วก็เราไม่ละอายต่อบาปเราสามารถทำผิดศีลได้หลายๆข้อหรือข้อใดข้อหนึ่งเป็นอนิจจศีลนะครับเราดื่มเหล้ากันทุกวันดื่มเบียร์เข้าผับเข้าบาร์เราไม่กลัวบาปกลัวกรรมเราสามารถฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้อย่างสบายๆเราสามารถลักทรัพย์ขโมยทรัพย์เบียดเบียนเงินฉ้อฉลเราสามารถฉ้อราษฎร์บังหลวงนะครับเราสามารถที่จะผิดลูกผิดเมียใครเราสามารถเจ้าชู้เราสามารถมีกิ๊กเราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เพราะเราไม่กลัวบาปกันแล้วใช่ไหมครับเราสามารถโกหกใส่ร้ายผู้อื่นใส่ร้ายครูบาอาจารย์ใส่ร้ายพ่อแม่หรือแม้กระทั่งฆ่าพ่อฆ่าแม่เราสามารถใส่ร้ายพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกันโดยที่เราไม่กลัวบาปกลัวกรรมเราดื่มน้ำเมากันได้ทุกวันเราเล่นหวยเราเล่นป๊อกเด้งเราเล่นดัมมี่เราเข้าบ่อนกันโดยปกติเพราะเราไม่กลัวบาปกลัวกรรมเพราะเราคิดว่าสวรรค์ในอกนรกในใจใช่ไหมครับ ถ้ามันใช่ถ้ามันจริงถ้าตายแล้วศูนย์หมดกันจบกันก็ลุยกันไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ถ้ามันไม่ใช่มันไม่จริงแล้วนรกมีจริงสวรรค์มีจริงเนี่ย เราจะไม่ทำบุญเราจะไม่เข้าวัดเราจะไม่ใช้เวลาของชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยมาปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้เราไปตกทุกข์หนักเวลาเราตกนรกหรือถ้าขึ้นสวรรค์เราก็จะได้มี วิมานเราจะได้มีอริยทรัพย์ที่เทียบเท่ากับคนอื่นหรือมากกว่าคนอื่นเพราะเราจะสะสมบุญได้ก็เฉพาะที่เราเป็นมนุษย์เท่านั้นทำไมเราไม่ ใช้ชีวิตกันอย่างไม่ประมาทล่ะครับทั้งที่ว่าคำสอนเหล่านี้มาจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากการบอกเล่าของพระอริยสงฆ์ที่ท่านมีญาณรู้ญาณเห็นนะครับมาจากหลวงตาหลวงพ่อหลวงปู่องค์ต่างๆไม่ใช่มาเฉพาะหลวงพ่อธรรมชโยนะครับที่จะตั้งแง่รังเกียจว่านี่เป็นคำสอนของหลวงพ่อธรรมชโยเป็นคำสอนของคุณยายอาจารย์เป็นคำสอนของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นคำสอนของคนจากวัดพระธรรมกายถึงน่าจะเป็นคำหลอกลวงเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือซะเมื่อไหร่ล่ะครับสิ่งเหล่านี้เป็นคำสอนซึ่งมีมาแต่โบราณพวกเราก็คุ้นเคยกันดีเพราะฉะนั้นการที่ผมออกมาพูดผมออกมาเตือนผมออกมาบอกเนี่ยผมไม่ได้มาบอกเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยมาทำบุญกับวัดพระธรรมกายนะครับท่านสามารถที่จะทำบุญกับวัดไหนก็ได้ทำบุญกับพระอาจารย์รูปไหนก็ได้ทำบุญกับสำนักไหนก็ได้ที่ท่านมีจริตที่พึงพอใจท่านชอบวัดป่าท่านก็ไปทำกับวัดป่าท่านชอบวัดในเมืองท่านก็ทำกับวัดในเมืองท่านชอบวัดใกล้บ้านก็ทำกับวัดใกล้บ้าน ใครที่มาวัดพระธรรมกายได้ก็มาทำกับวัดไหนก็ทำเถอะครับในประเทศนี้ในโลกนี้แต่ที่ผมมาพูดผมมาเตือนผมมาบอกเนี่ยก็แค่อยากให้ท่านสะสมบุญในเวลาของชีวิตที่เหลืออยู่ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรไม่ได้บอกว่าให้มาทำกับวัดพระธรรมกายนะครับหลวงพ่อธรรมชโยเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งของยุคนี้ที่กล้าพูดว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงท่านทำให้เด็กดีวีสตาร์เห็นว่าสวรรค์แต่ละชั้นเป็นยังไงนรกแต่ละขุมเป็นยังไงเห็นนายนิรยาบาลนุ่งผ้าหยักรั้งสีแดงตัวเบ้อเริ่มเทิ่มผมหยิกตาโปนน่ากลัวมากมารับวิญญาณขบวนการขั้นตอนเป็นยังไงพญาครุฑมีที่มาที่ไปยังไงเทวดาแต่ละชั้นการจะไปเกิดได้ต้องทำยังไงนะครับท่านทำให้เห็นการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าว่ามีที่มายังไงในวันตรัสรู้เป็นยังไงเด็กดีวีสตาร์เหล่านี้จะได้เห็นจะได้เรียนรู้จะได้ใช้ชีวิตกันอย่างไม่ประมาทไม่เหมือนคนในยุคเราที่คิดไปแล้วว่า สวรรค์ในอกนรกในใจถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ดีสิครับแต่มันไม่ใช่นะครับ นรกมีจริง1,000,000%สวรรค์มีจริง1,000,000%ผมมีพยานยืนยันซึ่งเป็นปัจจุบันเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ ผมไปเดินเล่นที่สะพานข้ามแม่น้ำปิงจังหวัดกำแพงเพชรผมสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งเขามาตกปลาแล้วเขาเดินกลับมาผมเห็นที่หัวของเขานะครับเหลือซีกเดียวเหมือนกับกะโหลกเนี่ยจะถูกเอาออกไปนะครับผมก็เข้าไปคุยกับเขาเป็นการโอภาปราศัยปกติเขาไม่ใช่คนวัดพระธรรมกายไม่รู้จักผมไม่รู้จักวัดพระธรรมกายแต่สิ่งที่เขาบอกนะครับผมตะลึงนะครับ เขาบอกว่าที่เขาต้องโดนผ่าหัวเนี่ยเพราะเขากินเหล้าเมาแล้วเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปชนเสาไฟฟ้าเข้าโรงพยาบาล3 เดือนเขานอนอยู่กับที่ญาติพี่น้องคิดว่าไม่รอดแน่นอนปรากฏว่าขณะที่เขานอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเขาสลึมสลือแล้วเขาหันไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเตียงของเขาเขานึกเมื่อเขาเห็นแวบแรกว่าคนบ้าที่ไหนมายืนข้างเขาทำไมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปล่อยให้คนบ้าเข้ามายืนข้างเตียงเขาเพราะเขาเห็นผู้ชายคนนั้นไม่ใส่เสื้อนุ่งผ้าโจงกระเบนนะครับสีแดงถือหอกตาโปนผมดำผมหยิกตัวเบิ่มเทิมยืนมองเขาอยู่เนี่ยเขาเห็นก็ตกใจแต่รวบรวมความกล้าคุยกับเขาผู้ชายคนนั้นพยายามคุยกับเขาและชวนเขาไปเที่ยวที่นู่นที่นี่เขาบอกว่าเขาไม่ไปเขาเอะใจแล้วเขา มีภาระต้องดูแลภรรยาและลูกน้อยผู้ชายคนนั้นชวนเขาอยู่สักพักเมื่อเห็นว่าเขาไม่ไปก็เดินหายออกไปทะลุกำแพงห้องพยาบาลไปเขาตกใจแล้วก็หันมาเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียงแต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้หลับเขาก็เลยรู้ว่าชีวิตหลังความตายมีจริงและญาติพี่น้องของเขาเมื่อ ได้รับรู้เรื่องราวที่เขาเล่าให้ฟังก็เลยรู้ว่านายนิรยาบาลมารับวิญญาณของเขา นายนิรยาบาลนี่ครับ หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าถ้าใครที่ตอนมีชีวิตอยู่เป็นคนมีฤทธิ์มียศถาบรรดาศักดิ์มีลูกน้องเยอะแยะเนี่ย เวลาคนคนนั้นสิ้นชีวิตนะครับ เขาจะมากัน 3-4 คน เพราะต้องมาช่วยกันกระชากลากถู แต่ถ้าเป็นคนธรรมดานี่ก็มีฤทธิ์น้อย ก็จะมากันแค่คนเดียวนะครับ เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับ ใครที่ย่ามใจได้ใจทะนงตัวว่าฉันเก่ง ฉันเจ๋ง ฉัน ไม่มีปัญหาแน่นอน อย่าตายนะครับ เพราะถ้าท่านตายเนี่ย ท่านเจอกับบุคคลเหล่านี้ ท่านจะเข่าอ่อนสุดทุกรายเลยนะครับ วันนี้ผมจัดเรื่องคลิปเกี่ยวกับนรกตอนที่2หลังจากวันนี้ไปก็จะคุยเรื่องอื่นต่อไป สิ่งที่ผมได้นำมาบอก สิ่งที่ผมได้นำมาเล่า เกิดจากความปรารถนาดี เกิดจากความเป็นห่วงสำหรับพี่น้องที่ยังประมาทในการดำเนินชีวิต คิดว่าสวรรค์ในอกนรกในใจ หรือบางคนคิดว่าถ้ามีสวรรค์ทำไมเครื่องบินไม่ชน ถ้ามีนรกทำไมขุดเหมืองแร่แล้วไม่เจอนะครับ ผมมาเตือนท่านเหล่านี้ให้อย่าประมาทในการดำเนินชีวิต ให้รีบสะสมบุญกับวัดใกล้บ้านหรือที่ไหนก็ได้ที่ท่านทำแล้วท่านสบายใจทำเถอะครับ ผมไม่ได้มาพูดมาบอกเพื่อให้ท่านทำที่วัดพระธรรมกายนะครับ แต่ถ้าท่านสบายใจนะครับ เป็นผู้ชายบวชสักหน่อยก็ดี หรือบวชลูกบวชหลานก็จะดีนะครับ ไอชแนลประจำวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ